สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับนี้นะคะ จาก RegentHome Car เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่นะคะโชว์รูมรถมือสองนะคะ RegentHome Car ราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้นี่ก็มาเปิดตัวแปลกใหม่นิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่มากับรถตู้คันนี้ค่ะ เป็น Toyota Ventury นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดเจ็ด ตัวเบนซินนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าราคาป้ายแดงนะคะอยู่ หนึ่งจุดสาม ล้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะให้มาพร้อมประตูสไลด์แบบไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถเปิดจากด้านในแล้วก็ด้านนอกได้เลยนะคะ ถือว่าประหยัดแล้วก็น่าใช้อีกคันหนึ่งด้วยนะคะสำหรับ Ventury คันนี้เนาะค่ะ ด้านหน้าก็เป็นสไตล์รถตู้อยู่แล้วนะคะ คันนี้เขาให้มาเป็นตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะดูใหญ่มากเลยแล้วก็ให้มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ก็คือถือว่าเป็นรถตู้อีกคันหนึ่งที่ พรีเมียมแล้วก็น่าใช้น่าลองอ่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่า <laughs> เออพูดว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าก็คือเป็นรถตู้สำหรับนะคะ โดยสารก็ได้หรือว่าท่องเที่ยวหรือจะไปเป็นครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันก่อนเลย ด้านข้างเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะสำหรับ Ventury คันนี้นะคะ ก็กระจกโครเมียมนะคะ ตัวนี้ ตัวสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า Ventury เรามีแค่สองสีนะคะ ในรุ่นของเขาก็จะมีตัวสีขาวแล้วก็สีดำเมทัลลิกคันนี้เลยยางเป็นของ Bridgestone นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ก็ดอกยางยังลึกยังหนานะคะ ยางนิ่มๆนะคะ เนี่ยคมกริบเลยใช้งานได้อีก สองสาม ปีเลยนะคะ ตัวนี้ล้ออลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้มีตัวดิสเบรกมาให้ทั้งหมด หก ดิสเบรกเลยนะคะสำหรับรถตู้ Ventury คันนี้นะคะ ก็มือจับเช่นเดิมค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ อ่าด้านบนเห็นด้วยนะว่าเขามีวัสดุตกแต่งแบบแถบโครเมียมนะคะ สำหรับนะคะใครที่เป็นสาวกรถตู้นะคะ และก็ชื่นชอบ Ventury อยู่แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าคันนี้น่าใช้น่าลองจริงๆเลยนะคะ ราคาถูกด้วยประหยัดแล้วก็คุ้มค่าจากป้ายแดงเยอะมากๆค่ะ ส่วนตัวบอดี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเดิมหมดเลยนะคะสำหรับตัวถังอ่าคันนี้เนี่ยเหมือนแอบเห็นสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ มีติดสปอยเลอร์มาให้นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านบน มีกระจกหลังด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยก็เป็นกระจกเดิมของโตโยต้าเลยนะคะ มีไล่ฝ้าให้ครบครัน คันนี้นะคะมี park sensor หรือเปล่านะคะ มีแน่นอนเลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นได้ว่าเขาเป็นมี แถบโครเมียมเป็น Toyota Ventury นะคะ รุ่น V นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตรนะคะ เป็นตัวเบนซินนะ อ่ะ เรามาเปิดด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่ ก็ สไตล์รถตู้ค่ะก็ถือว่า น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกรถตู้อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะก็ส่วนเบาะของเขาเนี่ยรถตู้ Ventury คันนี้นะคะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งก็น่าใช้โดยสารไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ยช่วงปีใหม่คันนี้ก็ถือว่าเหมาะอีกหนึ่งคันนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูด้านในนะคะว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะคะไปเลยค่ะค่ะตัวนี้ก็อย่างที่นี้บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะเนี่ยเท่าที่นี้เดินดูรอบคันมาเมื่อกี้เนี่ยยังไม่เห็นริ้วรอยหรือว่ารอยขีดข่วนใดๆเลยถือว่าเป็นรถตู้สภาพเดิมมากๆนะคะแล้วก็ผ่านการใช้งานมาน้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะสิบเอ็ดที่นั่งใช่ไหมคะเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนเลยนะคะ ค่ะด้านหน้าของนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองที่นั่งนะคะนี่หนึ่ง สองนะคะคุณลูกค้าขานี่ส่วนสาม สามอยู่ฝั่งข้างๆนี้นะคะแล้วก็สี่ตรงนี้ด้วยนะคะสี่ ห้าใช่ไหมคะหก ตรงนี้เขามีหมอนรองคอให้นับนับเป็นหกนะคะคุณลูกค้าเจ็ดนะคันนี้ แล้วก็ส่วนตรงด้านหลัง แปดนะคะเก้า สิบตรงนี้นั่งนะคะแล้วก็สิบเอ็ดนะคะเท่ากับว่าคันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดที่นั่งนะคะซึ่งเป็นรถตู้ที่แบบว่าน่าใช้อีกหนึ่งคันเลยนะอย่าพลาดเลยนะคะเพราะว่าคันนี้ก็เหมาะสำหรับไปเที่ยวเทศกาลปีใหม่และตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะรับส่วนลดถึง สองหมื่น บาทเลยโปรขับฟรีสามเดือนก็ยังมีด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไป test ระบบในรถตู้คันนี้กันก่อนเลย อันดับแรกเลยจอ จอกลางนะคะทุกคนค่ะนี่ ให้มานะคะน่าใช้มากๆเลยแล้วก็คนข้างหลังก็สามารถดูทีวีได้นะคะใครนะคะมีครอบครัวที่เยอะแล้วก็เดินทางกันบ่อยนะคะรถตู้ Ventury คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะราคาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะก็อันต่อมาให้อะไรมาอีกนะคะให้แอร์นะคะมีแอร์ราวด้วยนะคะด้านกลางเนี่ยมีทั้งหมดสามอันไม่พอค่ะตรงนี้ด้วยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีแอร์แอร์ราวตรงนี้แล้วก็แอร์กลางประมาณทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณเก้าอัน ให้เยอะมากๆจัดเต็มด้วยมีไฟไหมไฟด้านหน้ามีแล้วไฟกลางมีเช่นเดียวกัน นี่ ไฟให้ด้วยนะอ่ะ แล้วก็ส่วนเบาะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นเบาะหนังที่แบบนั่งสบายมาก ตรงพรมด้านพรมด้านเท้าเราเนี่ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะวางเท้าแบบได้ค่อนข้างสบายเลยอะไม่อึดอัดเลยจริงๆอันนี้คือความรู้สึกจริงๆนะคะช่องว่างระหว่างการเดินเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้แบบว่า เดินแบบลำบากนะมันเดินสะดวกจริงๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดินให้ดู ตัวใหญ่นะคะตัวนี้เองเนี่ย เห็นไหม สบายมากเนี่ย นั่งข้างหลังก็ยังสบายเลยค่ะสบายจริงๆใครนะคะกำลังหารถตู้ใช้งานไปท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่หรือว่าใครอยากเอาไปทำธุรกิจที่บ้านนะคะ Toyota Ventury คันนี้ก็ตอบโจทย์จริงๆนะคะด้านหน้าก็จะเป็นตัวอันดับแรกเลยเป็นพวงมาลัย power นะคะตัวนี้อ่า แล้วก็ให้ให้เกียร์นะคะแบบเขาเรียกว่าเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ค่ะแล้วก็ส่วนแอร์ให้แบบไหนมานะคะแอร์ให้เป็นระบบอนาล็อกหรือว่าแอร์หมุนธรรมดานะคะสามารถปรับได้ทั้งหมดถึงสี่ทิศทางนะคะมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะคะมีระบบออโต้พัดลมด้วยนะคะตรงนี้ ส่วนเครื่องเล่นเขาให้อะไรมาคะเครื่องเล่นเป็นตัว สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ตัวนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ค่ะส่วนระบบความปลอดภัยเขาจะให้มาพร้อม Airbag คู่นะคะแล้วก็มีระบบเบรกด้วยค่ะสำหรับคันนี้ ก็ถือว่าเป็นรถตู้ที่ สิบเอ็ด ที่นั่งที่ค่อนข้างน่าใช้งานและก็น่าลองอีกสำหรับอีกคันหนึ่งด้วยมีที่วางแก้วให้ด้วยสองใบด้านหน้านะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังรักษาความสะอาดได้ง่ายนะเนี่ยเบาะเนียนกริบเลยทุกอย่างคือใหม่เอี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคันนี้เราเพิ่งขัดสีเคลือบให้คาสปาให้เสร็จวันนี้เลยใครอยากดูรถอยากลองขับนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะอยู่อยู่ระหว่างราชพฤกษ์ซอยแปดกับซอยสิบนะใครโทรใครมาไม่ถูกโทรมาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทดลองขับรถตู้ Ventury คันนี้ให้คุณลูกค้าดูนะคะว่ารถอ่ารถตู้เนี่ยจะขับดีไหมนะคะอ่านี่ขนาดขับนะยังไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยค่ะคือเครื่องยนต์แล้วก็เงียบ แบบเครื่องยนต์ไม่เสียงดังนะขนาดเป็นรถตู้ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เลยนะตัวนี้อ่าขับดีนะคะเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรกระตุกกระตักไม่มีนะคะ feel การขับคือขับดีมากๆน่าใช้น่าลองนะคะเหมาะสำหรับการเดินทางไกลในช่วงปีใหม่ช่วงนี้ด้วยนะคะ ค่ะใครนะคะอยากทดลองขับกับ RegentHome Car สำหรับรถตู้ Ventury คันนี้นะคะสามารถมาทดลองขับได้ที่ RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะอยู่ระหว่างซอยแปดกับซอยสิบนะมาไม่ถูกโทรมาได้เลยนะคะสายด่วน ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หก หนึ่ง นะคะค่ะนี่ถอยเข้าซองนี่ก็คือแบบว่า ขับได้แม่นยำมากนะคะแล้วก็ น่าใช้มากๆด้วยค่ะสำหรับ Toyota Ventury ค่ะก็เมื่อกี้ก็เป็นการทดลองขับในระยะทางที่สั้นๆนะคะก็คืออยู่ในโชว์รูมเรานะคะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากเห็น Ventury คันนี้นะคะทดลองขับในระยะทางที่ไกลขึ้นนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำให้คุณลูกค้าดูนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปสรุปโปรโมชั่นและก็ราคาของ Toyota Ventury คันนี้อีกทีนึงกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะก็เปิดประตูไฟฟ้าลงไปเลยสิคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะนี่ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของ Ventury คันนี้นะ ค่ะ คันนี้ก็เป็น Toyota Ventury นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดเจ็ด ลิตรนะคะ เป็นรุ่น V นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถตู้คันนี้ก็สามารถเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากออกรถในช่วงก่อนถึงปีใหม่นี้นะคะ แนะนำให้เข้ามาสอบถามกับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ มีรถใช้กลับบ้านปีใหม่ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ แถมยังรับส่วนลด สองหมื่น บาทด้วยค่ะ แถมฟรีประกันเกียร์เครื่องยนต์ อี ซี ยู สอง ปีหรือ สองหมื่น โลไปเลยนะคะ ค่ะ ก็คันนี้นะคะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Toyota Ventury วันนี้นะคะนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี้ด้วยนะคะ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ